สวัสดีครับ ตัวนี้ Toyota Lexus นะครับ ตัว Harrier ตัวเก่าเลยนะครับ เปลี่ยนจอ Android นะครับ ใช้กล่อง CAN bus ตรงรุ่นนะครับ ปรับแอร์นะฮะ อุณห ปัดพัดลม ครับ ปรับพัดลมแอร์ได้นะครับ ปรับ เรีย โอเค ปิดนะครับ ออโต้ ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ เริ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้ด้วย ฝั่งตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับลองเปิดเป็น FM ดูนะครับ นี่เปิดปิดได้ ตรงนี้ก็ใช้ได้ นะครับ อันนี้เปลี่ยนโหมดนะครับ ใช้ได้ ทุกอย่างโอเค ใช้ได้ โอเคครับ ผ่าน